ของพี่น้องเกษตรกรที่สนใจหรือครัวเรือนที่ต้องการที่จะลดรายจ่ายแล้วก็สร้างรายได้นะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นผัก green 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 cos red cos นะครับที่มีการปลูกในพื้นที่นำร่องของโครงการที่อำเภอหนองนาคำนะครับ เรานำมาจัดแสดงจุดจุดหมายก็คือให้เราได้เห็นว่าเราใช้พื้นที่ไม่มากในการที่เราจะทำผักนะครับใช้พื้นที่ไม่มากใช้น้ำไม่มาก ใช้ระบบการควบคุมด้วยระบบ แอล โอ ที คณะทำงานชุดนี้จะมีฝ่ายวิชาการนะครับทั้ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะครับ ราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นเป็นแม่งานในเรื่องของการพัฒนาระบบ แอล โอ ที ร่วมกับทางทาง บริษัท เค เค ที ที ขอนแก่นพัฒนาเมืองนะครับ นะก็จะ <coughs> ปลูกได้ทุกฤดูครับปลูกได้ ฮะโดยใช้ระบบสมาร์ทฟาร์มหลายท่านบอกว่าสมาร์ทฟาร์มมันต้องลงทุนประมาณ หกหมื่นหนึ่งแสน บาทไม่ใช่ครับมีเงินแค่ ไม่ถึงหมื่นบาทก็สามารถเป็นเจ้าของสมาร์ทฟาร์มได้นะครับนะฮะลดต้นทุนได้ประมาณสามสิบเท่านะครับ
เขียนให้เห็นแล้ว
ฮะครับ
ถูกไหมครับ
อย่างนี้ นะ
ไม่ไม่ถึงหมื่นบาทก็มี
เป็นเจ้าของสมาร์ทฟาร์มครับเนี่ย
อย่างเงี้ย
กรจากกระนวลมายืนยันนะครับคุณกรครับ
<laughs> กลุ่มเป้าหมายหลักอันหนึ่งของเราก็คือวิสาหกิจนะครับอของกลุ่มของกนวลนะครับคุณกรณ์นะครับก็เป็นกลุ่มที่ได้ทำอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ก้าวเข้ามาร่วมกันในการที่จะใช้ ระบบสมาร์ทฟาร์ม
เริ่มต้น
ใช้ แอล โอ ที
ว่าไปร้องเรียนก็
จากความเดือดร้อน จากความเดือดร้อน ก็สื่อสารมา ทางคณะเราก็เลยจุดประกายความคิดจากความเดือดร้อนมาขยายทำเป็นโครงการนะครับอันนี้คือแรกเริ่มเลยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะ
เราก็เขียนว่า
ครับ
อะไรนะ ไม่ถึงหมื่น
ฮะ
บาทแล้วก็
ฮะ
สามารถเป็นเจ้าของ
ใช่ฮะ
มาตรการนี้ครับ
ครับครับ เนี่ยแล้ว
เป็นเจ้าของ
ระบบเนี่ยระบบสมาร์ทฟาร์มหรือการปลูกแบบปลอดผักปลอดภัยเนี่ยนะครับ นะฮะการทำโครงสร้าง ตามขนาดพื้นที่
ได้ด้วยครับท่านนำกระบวนการเที่ยวลงกัน
<laughs> เนี่ยให้เหมาะอ่าให้เหมาะนะฮะแล้วก็นอกจากนั้น เนี่ยท่านจะนะฮะ
ต้องดู ต้องดูว่าแก้จน
ครับ
แก้จนลงทุนน้อยเนี่ยแหละ
เนี่ยฮะ ครับ
มีลงทุนไม่ไม่กี่บาทก็เป็นเจ้าของ
ฮะ
ได้เอา
ฮะฮะ ครับครับ
นะครับก็
<laughs>
อยากให้ ให้บูธนี้เนี่ย เนาะคนคนเห็นแล้วอยากเข้า อยากเข้าก็คือ ว่าเป็นเจ้าของได้โดยง่าย
ครับ
นะ เป็นเจ้าของได้โดยง่ายแล้วก็สามารถแก้จนได้
ครับ
งั้นคนเขาก็เลย อยากจะเข้ามาฟังเอ๊ะมันทำได้อย่างไร
ฮะ นะฮะครับ
อย่างเงี้ยนะครับแก้จนมีรายได้คนเราตอนนี้ อยากจะดูอะไร ที่มีรายได้
ฮะ
ขึ้นมาเพราะฉะนั้นบูธนี้ ก็ต้องเขียนอย่างนั้นคนมองแต่ไกล
ครับ
ใช่ไหมฮะว่ามาที่นี่เถอะครับท่าน ท่านลงทุน แค่นี้ จำนวนนี้ไม่ถึงหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งหนึ่งหมื่นจะจะแพงไปไหมก่อนสำหรับประชาชน
<laughs>
นะหรืออะไร
ครับ
เนี่ยครับ
แสนไม่แพงครับ
อ่าฮะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยไปไปคิดแนวนี้หน่อยนะท่าน
ครับ
นะลงทุนแค่เนี้ย
ครับ
แต่ เอ่อพอเขาเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า เอ่อเอ่อหน่วยราชการต่างๆที่เป็นหน่วยพลังประสานอะไรนะพลังแผ่นดินหรืออะไร
ฮะฮะ
ก็สามารถช่วย
ครับ
ประชาชนได้
ครับ
นะ
ทำงานก็มาหลายภาคส่วนครับเรียกว่าคณะสานพลังประชารัฐนะเข้ามาร่วมกัน
เออ อยากให้เขาเห็นว่า
นะ ครับ
มีคนคอยช่วยเขาอยู่
ครับ
นะครับเนี่ยวันวันก่อนไป ไปกรมวิชาการเกษตร ใช่ไหมฮะก็นะ ลูกน้องจดไว้แล้วมั้ง อย่างเงี้ยว่า หน่วยของศูนย์ ศูนย์อะไรอ่ะเมล็ดพันธุ์ พัฒนาแล้วก็อะไรนะ ศูนย์ วิจัยเหรอและพัฒนาเมล็ดพันธุ์
ครับ
แก้ปัญหาความยากจน
เนี่ยฮะ ครับ
เนี่ย พร้อมจะส่งเสริมได้ตลอด
ครับ
ก็ต้องชูตัวนี้ก่อนตอนนี้ตอนนี้อันดับแรกเลย คือ แก้จนก่อน
ฮะฮะ
ใครในใครในที่ยืนที่นี่บอกรวย ไม่มีแน่นอน
ไม่มี <laughs> ครับ
มีหนี้กันหมด
ฮะฮะ ครับ
จริงๆมันต้องมีรายได้มี มีรายได้ขึ้นจากเรื่องเหล่านี้แหละครับ
ครับ
นะครับนะงั้นช่วยเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วน เรื่องเร่งด่วนของของแผ่นดิน
ครับ
นะครับแล้วก็มันจะไปสู่โครงการอื่นๆเช่นโครงการโคกหนองนา
ฮะ
มันก็เหมือนกัน
ครับ
โคก เอาไว้ทำอะไรก็ปลูกนี่แหละ ไม่ใช่ปลูกพืชสูงอย่างเดียวนะ
ฮะฮะ
ปลูกผักปลูกอะไรที่เป็นรายได้ด้วย
ครับครับผม
ทำให้เห็นก่อนนะทำให้เห็นโดยง่าย
ฮะ
ฝากท่านอาจารย์
ครับ
ด้วยนะครับอาจารย์วิทยาผมเนี่ย
ฮะ
นะให้ให้เห็นก่อนตอนนี้ขอโทษยัง ยัง อะไรมีที่ว่างอีกเยอะ
อ่า ฮะ
เนี่ยมีที่ว่างอีกเยอะ
ครับ
ถูกไหมฮะ แต่เขาจะได้ฟัง อย่างอื่นว่าเอ่อคำว่าขอนแก่น สี่ ดี พอเขาเดินเข้ามาแล้ว
อ่า
ถึงจะรู้ว่าอ๋อคำว่า สี่ ดี นี่คืออะไร
ครับ
เอ่อเป็น เป็นการหลังจากเขาสนใจแล้วเขาก็มาฟัง
ครับ
ถูกไหมครับพอมาฟังเขาก็จะได้รู้แหละว่า ว่าเอ่อสิ่งที่ เรากำลังจะพาเขาไปเนี่ยมันปลอดภัย ปลอดภัยทั้งทั้งเรื่องทั้งผู้บริโภคและผู้ลงทุน
ครับ
ตรงนี้ต้อง ต้องสร้างความมั่นใจตรงนี้ให้ได้ก่อน
ครับ
เอาเครือข่าย
ฮะฮะ
นะครับก็ฝากไว้นะ เครือข่าย ตอนนี้ศูนย์ เอ่อพอจะประกาศตัวเลยไหมล่ะเออต้องประกาศเลย นะสุเปยน้อย พร้อม นะศูนย์เนี่ยโครงการต่างๆศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ
ครับ
เนี่ยก็ไปก็จะเห็นที่เราทำ นะครับที่เราทำที่แต่ละอำเภอจะทำแล้ว นะครับเปยน้อยอาจจะเร็วกว่าเพื่อนหน่อยเพราะมาบ่อย <laughs> นะ ต้นทุนเรามีแล้วก็ทางจังหวัดก็ไป kick off ตัวนี้ก่อนละ
ครับ
นะต้องต้องรีบครับต้องรีบ นะครับขอบขอบคุณครับขอบคุณ
ครับครับครับ
นำเสนอได้เลย
ครับผมขอบคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัด ขอนแก่นนะครับท่านศรัทธาคชพรายุกท่านเป็น แม่ทัพบุกเบิกช่วยช่วยเราทำให้เราเดินต่างๆได้เชื่อมโยงนะครับหลังจากที่เป็นอันนี้เป็นหมายถึงคล้ายๆความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นแล้วนะอาจารย์วิทยาครับ
แปรรูป
จากนั้นก็ผ่านตัวที่อยู่ข้างในนะครับเป็นระบบ แอล โอ ที นะฮะระบบ ประหยัดน้ำ
ก็แสดงว่า เข้ามาถึงงานนี้ นะครับก็จะเห็นว่า เรา สามารถผลิตอะไรได้ ทุกฤดูในแผ่นดินของเรา
ครับ
ไม่ว่าดินจะเป็นสภาพอย่างไหนพื้นดินที่บ้านเรา
ครับ
ไม่ว่าจะแบบไหน นะครับอากาศไม่ว่าจะแบบไหน น้ำไม่ว่าจะขนาดไหน
ครับ
เราสามารถเอาชนะได้
ครับครับ
นะครับงั้นเราต้องชนะอันดับที่หนึ่งคือเรื่องดินก่อน เรื่องดินเรื่องน้ำและเรื่องอากาศ
ครับอันนี้เป็นสภาพพื้นฐานแล้วก็เป็นปัญหาพื้นฐานที่กลุ่มผู้ปลูกผักเนี่ยทำแล้วประสบปัญหา
งั้นโครงการนี้การทำอย่างนี้ นะครับเพื่อพี่น้องเกษตร ที่อยู่กับเรา นะเราจะพาเขาสามารถเอาชนะเรื่องนี้ได้
ฮะ ฮะ
เรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องอากาศ
ครับ
เอาชนะไอ้นี้ให้ได้ก่อน
ฮะ
ถ้าชนะได้แล้วมันก็จะมาเป็นแบบนี้ ถูกไหมครับ
ครับครับ
ไอ้ไอ้นี่ช่องแรกที่เราโชว์นะต่อไปก็โชว์เทคโนโลยี
ฮะ
นวัตกรรมหรือเครื่องมือ
ครับ
ครับไอ้นี้ก็เอามาโชว์ นะไอ้ตัวนี้คือตัวควบคุม นะครับซึ่ง เดิมพี่น้องก็สามารถใช้ ใช้ตัวเองควบคุมก็ได้อยู่
ใช่ครับ
แต่ถ้าหากอยากจะใช้เทคโนโลยีมาช่วยควบคุมก็ทำได้ราคาก็ ราคาก็ ราคาก็ทำได้ถูกมากด้วย
ฮะ
แถม แถมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกหลานเราก็จะได้มีอาชีพด้วย
ครับครับ
คือ ลูกหลานที่เราดูแลตัวนี้ที่เขาร่ำเรียนมา
ฮะ
เขาก็จะสามารถที่จะมีหน้าที่คอยมาบำรุงรักษา
ครับ
เนี่ยก็เป็นการเพิ่มอาชีพ
ฮะ
ที่เขาอุตส่าห์เรียนทางเทคนิคทางช่างทางอะไรมาก็มีงานทำ
มีงานทำครับ
มีงานทำ
ครับ
เราก็สามารถสร้างงานเพิ่มได้อีกด้วย นี่ไงครับตรงนี้ตรงนี้พิเศษมากเลยเพราะผมก็ไม่รู้หรอกผมซ่อมไม่เป็น
ครับ
แต่ ลูกหลานที่เราเรียนเด็กวิทยาเทคนิคเด็กช่างกลเด็กอะไรทั้งหลาย
ฮะ
จะได้รู้จะได้ต่อยอดมีมีงานทำ
ครับ
ตรงนี้เอามาช่วย
ครับ
ราคาก็ถูก
ฮะ
นะครับอย่าคิดว่าแพง
นี่ครับ
แล้วก็ ทุกอย่างครับ ราชการ ยืนยันนะราชการมี สวัสดีครับเนี่ยฮะเห็นไหมยังไม่ยังไม่ยังไม่ถึงราชการเลยออมสิน ออมสินก็ มี อะไรฮะมีกองทุนช่วยเหลือ หากสำหรับ สำหรับหน่วยไหนที่หรือประชาชนไหนที่ที่ตั้งใจถูกไหมครับท่านผู้จัดการออมสินภาคมาเองเลยผม เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะไอ้ตรงเนี้ย ที่เห็นอยู่ นะครับเนี่ยทุกหน่วย ทุกภาคส่วน ไม่ภาคไม่ว่าภาคราชการภาคเอกชนภาคประชาชนต้องการครับ ต้องการที่จะปลูก พวกนี้ขึ้นมา เอ่อให้ให้แผ่นดินของเรา มีกินนะครับไอ้โครงการนี้มันไม่ใช่แค่ปลูกผักอย่างเดียว ต่อไปเนาะพืชผักแล้วก็สัตว์ ทั้งหลายระบบนี้เป็นระบบเดียวกันหมด นะครับงั้น ลงทุนน้อย นะครับลงทุนน้อยปลอดภัยคนช่วยอย่างเงี้ย เปยน้อยจะ เอ็ม โอ ยู กับออมสินไหม จัดให้ก่อนเลยนะเพราะว่า ผ้าผ้าผ้าปูโต๊ะนี่ก็สีออมสินนะ เออ อย่างเงี้ยทุกคนช่วย ถูกไหมครับเนี่ย จับมือมาช่วยกัน ช่วยประชาชน รับรองเลยครับ อันนี้ไม่ได้เสียค่าโฆษณานะ ธนาคารออมสินเขา เป็นธนาคารของรัฐที่ช่วยด้วยเหมือนกันก็ ก็เป็นโครงการนำร่องก็ได้อย่างเงี้ยนะครับนะเนี่ยเอาเชื่อไหมแล้วนะ <laughs> นะครับเนาะนะฮะช่วยอย่างไร นะเนี่ยก็เรียนพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายอันนี้เป็นแค่ แค่หนึ่ง หนึ่งผลิตภัณฑ์ ลงทุนไม่ถึงหมื่นบาท ท่านก็มีแล้วนะครับมันไม่จำเป็นท่านไปหาวัสดุในพื้นถิ่นไอ้เนี่ยครับ เนี่ยครับ กระเบื้องเก่านะท่าน ไม่ต้องไปลงทุนอะไรไอ้นี่แข็งแรงด้วย นะครับเก่าๆแล้ว ถูกไหมฮะมันอาจจะหมดสภาพหมดอะไรไปเก็บมาเถอะครับ เอามาลอง เอามาลองได้หมด นะครับไอ้นี้ก็ไม่กี่บาท
ครับ
ไอ้ฐานเนี้ยบอกตรงๆ อย่าไปลงทุนมากไอ้นี้ที่นี่เขาต้องเคลื่อนย้ายบ่อย ก็เลยเอาเป็นเหล็กแต่ทุกที่หาในหมู่บ้านได้หมด
ครับ
นะครับดินหาจากไหน ดินก็ดินก็ก็ทำเองได้
ครับ
นะครับเนี่ยตอนนี้ที่เราทำเอาดินจากมูลไส้เดือนมาเป็นดิน เราไม่จำเป็นต้องใช้ดินทั้ง ทั้งแปลงที่ดินเรา เราใช้ดินแต่น้อยใช้น้ำแต่น้อย นะครับโครงการนี้ก็จะเกิดขึ้น ในการที่จะสร้างผลผลิต นะครับผมบอกแล้วไงฮะ ตอนนี้เราชนะนะ เราเอาชนะดิน เอาชนะน้ำ และเอาชนะอากาศได้
ไส้เดือน
เนี่ยครับดินจากนี่ เนี่ย ก็ มันอยู่ใน อยู่ในแผ่นดินเราไม่ต้องไปหาซื้อ นะครับเนี่ย นะงั้นโครงการนี้จะสอนให้ สอนให้พี่น้องประชาชนทุกคนทุกคนนะ
มีแหนด้วยนะครับ
นะ มีมีแหนด้วย เออเอาแหนมาเป็นดิน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูไอ้จุดที่จะเป็นจะเป็นไซเคิลให้เราเห็นว่า
งั้น
เราเราเตรียม
อันดับ
มีกระบวนการเตรียมยังไง
อันนี้เร่งรัดไปหน่อยเนาะเห็นปุ๊บผลักขึ้นเลย แต่นะอาจจะ บูธเราอาจจะพัฒนาตรงนี้ว่ามนุษย์เราต้องเอาชนะสามอย่างให้ได้ เอาชนะสามอย่างให้ได้ชนะดิน
ครับ
ชนะน้ำชนะอากาศ เพราะเราเริ่มต้นเกิดขึ้นมาจากสามอย่างนี้ นะครับงั้นหากชนะได้ ก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ในหลวงทรงบอกเอาไว้ นะครับในหลวงทรงให้รักษา น้ำกับดินไว้นะเพราะฉะนั้น เราสามารถเอาชนะตัวนี้ได้ก็ก็มันก็ถึงเกิดตรงนี้ขึ้นมา ท่านจะเอาชนะดินได้ก็ไปดู ว่าจะเอาดินมาจากไหน นะครับเอาดินมาจากมูลไส้เดือนเอ้ยโทษเอ่อเอาดินจากมูลสัตว์ มูลสัตว์เอาเลี้ยงไส้เดือนไส้เดือนทำให้เกิดดิน นี่แหละ ก็ก็ได้แล้ว ดินที่เป็น ดินปลอดภัยไม่ใช่ดินปุ๋ยเคมีอินทรีย์ทั้งหลาย นะครับมีความเพียรก็ทำได้ ดังนั้นนะครับงั้นบูธบูธโครงการนี้จะโชว์อย่างนี้แหละ จะโชว์ว่าเราสามารถมีผลผลิตได้ แล้วก็โชว์งั้นอันแรกก็น่าจะเอา เอาดินการชนะดินการชนะน้ำการชนะอากาศเอาไว้ก่อนแล้วก็มาเป็นผลผลิต ถูกไหมฮะเป็นผลผลิตผลผลิตสุดท้ายเนี่ย เราก็จะนำไปสู่การแปรรูป เนี่ยครับนอกจากกินสดแล้ว นะครับกินสดแล้วก็แปรรูปได้ด้วย นะครับถนอมอาหารทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมาสู่อ้าวคราวนี้ผมขอกลับมานะครับเนี่ย
ตัวนี้ลดต้นทุนครับท่านรองครับอันนี้คือลดได้กว่าครึ่งหนึ่งนะฮะต้องให้ให้ เจ้าหน้าที่เราเจ้าของดินเจ้าของนี้ได้พูดถึงนะครับ อ่า ค่ะ เนี่ยครับ
แหนไปนะเนี่ย เนาะแหนนี่ก็ นอกจากให้สัตว์กินได้ด้วย ก็ยังเป็นปุ๋ยได้ด้วย แล้วก็ยังเป็น เอ่ออะไรฮะไอเป็นปุ๋ยในนาในข้าวด้วยเห็นหมดแล้ว นะครับแล้วเลี้ยงง่ายด้วยด้วยแล้วก็เขาเกิดขึ้นทุกวัน เนาะเนี่ยตักไม่มีวันหมดเลย
ตัวเกษตรกรที่ทำเฉพาะครัวเรือนนี่ครับท่านรองครับที่มีให้ดูงานหลายที่นะฮะเขาก็จะทำเป็นแปลงเจ็ดแปลงหมายถึงเจ็ดวัน คือได้เก็บทุกวัน สรุปแล้วหมุนเพียงนี้
นี่
เพราะเพราะแหนมันจะ ขยายตัวทุกวัน
ครับ
นะฮะดังนั้นเจ็ดวันนี้
นี้ก็ต้องขอบพระคุณทีมของเอ่อนอกจากที่ทางหน่วยมหาวิทยาลัยและอะไรก็มา